ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกศน.อำเภอพลนะคะ โดยกศน.ตำบลโนนข่า ได้มีการจัดอบรมโครงการนะคะ การทำหน้ากากอนามัยสู้ภัยโควิด -19 นะคะ ซึ่งเป็นนโยบายของท่านผอ.ประสิทธิ์พรจันทึก ได้เล็งเห็นความสำคัญนะคะ ที่ตอนนี้เชื้อไวรัสโควิด -19 ยังคงอยู่นะคะ ยังไม่ไปไหน ก็อยากจะให้ ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านได้มีความรู้ความเข้าใจนะคะ ซึ่งวันแรกก็จะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับเชื้อไวรัสโควิด -19 ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ เป็นแล้วการแสดงออกของโรคเป็นอย่างไร เราสามารถจะป้องกันตัว และดูแลสุขภาพเราได้อย่างไรนะคะ ก็จะให้ความรู้ในเบื้องต้นนะคะว่า เชื้อไวรัส โคโรนาเนี่ยนะคะมีชื่อทางการว่าเชื้อไวรัสโคโรนานะคะหรือชื่อชั่วคราวเราก็เรียกว่านะคะไวรัสโควิด -19 นะคะ เกิดขึ้นครั้งแรกนะคะก็ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะแต่ตอนนั้นไม่รุนแรงเท่ากับปีนี้ เชื้อไวรัสโคโรนา 19 นี่เกิดขึ้นที่ประเทศจีนเมื่อปีที่แล้วนะคะที่ มณฑลหูหนานนะคะแล้วก็ทำให้ประชากร ได้เสียชีวิตนะคะซึ่ง การแพร่เชื้อนะคะเกิดจากการกลายพันธุ์ของค้างคาวนะคะแล้วก็ มาสู่คนเพราะว่ามีคนจีนนะคะที่ชอบบริโภค ของแปลกเขาก็ไปเอาค้างคาวมาทำน้ำซุปนะคะแล้วก็ทานแล้วก็เกิดเชื้อนะคะซึ่งตัวนี้ จะฝังตัวอยู่ในตัวเรานะคะ ส่วนไวรัสโคโรนาเนี่ย แพร่เชื้อสู่คนได้ไหมนะคะแพร่เชื้อสู่คนได้นะคะโดยนะคะการสัมผัสหรือการใกล้ชิดกันนะคะดังนั้นรัฐบาลถึงมีมาตรการ ป้องกันทิ้งระยะห่างเราต้องห่างกัน2 เมตรนะคะและสวมหน้ากากทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็ ทาเจลล้างมือนะคะทุกครั้ง เราสามารถปฏิบัติตัวตอนอยู่บ้านได้หรือก่อนออกจากบ้านนะคะที่บ้านเราอาจจะใช้สบู่นะคะถูตามซอกมือนะคะในลักษณะแบบนี้นะคะถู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 แต่ถ้าเกิดเรามีเจลหรือแอลกอฮอล์เราก็ใช้เจลหรือแอลกอฮอล์ได้แต่ว่ามันก็จะทุกวันทุกวันมันก็ไม่ไหวเนาะน้ำสบู่ที่ที่สุดนะคะล้างทำความสะอาดโดยร้องเพลงช้างช้างช้างนะคะให้จบนะคะ ส่วน อาการนะคะ อาการของโรคนะคะ ว่ามีอาการอย่างไรมั่งนะคะ แล้วก็ผู้เสี่ยงนะคะประเทศที่เสี่ยงก็จะประเด็นประเทศที่ขึ้นชื่อเนาะจีนและประเทศที่มาจากต่างประเทศ ตอนนี้สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เรามีช่วงหนึ่งที่เราปิดไม่ให้คนเข้าประเทศเรา แล้วก็ไม่ให้คนออกนอกประเทศ เพื่อกักตัวดูอาการนะคะ เป็นการดูแลสุขภาพนะคะ คนที่จะเข้าประเทศเรานะคะ ต้องได้รับใบรับรองแพทย์มายืนยันจากกระทรวงการต่างประเทศ ถึงจะเข้าประเทศได้ ในกรณีพิเศษเท่านั้น ท่านจะเดินทางไปท่องเที่ยวเหมือนแต่ก่อนไม่ได้ ต้องมีใบรับรองแพทย์จากกระทรวงการต่างประเทศ ยืนยันว่าท่านมีความประสงค์ในกรณีที่จะกลับประเทศเท่านั้นนะคะ มาทำงานนี่ก็ไม่ได้ยังงดอยู่นะคะ ยังไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศนะคะ ส่วนมาตรการป้องกันอีกอันหนึงนะคะ ของรัฐบาลก็คือการทำงานอยู่บ้านนะคะ แล้วก็เรียน ช่วงนี้กระทรวงสาธารณสุขได้ปิดการเรียนการสอนชั่วคราวนะคะ แล้วก็จะมีการเปิดนะคะ เรียนเดือนกรกฎาคมดังนั้นช่วงนี้นะคะกระทรวงศึกษาได้มีนโยบายการเรียนออนไลน์นะคะ ให้กับนักศึกษานะคะ ซึ่งมีช่องให้นักศึกษาได้ค้นคว้าดูนะคะ ทุกระดับทั้งในระบบและนอกระบบของกศนก็เป็น PTV นะคะ ก็จะมีการถ่ายทอดให้เรียนออนไลน์ แล้วก็กศนอำเภอพลได้ก็มีการสอนในระบบออนไลน์ให้กับผู้อบรมนะคะ ไปแล้ว 3 รุ่นนะคะ ซึ่งก็ได้เป็นการพัฒนาเทคโนโลยีเนาะเราก็สะดวกสบายอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ เพียงแต่ท่านมีมือถือนะคะ แล้วก็เข้านะคะโดยคุณครูแต่ละคนจะส่งลิงก์ให้กับนักศึกษาได้ชมการถ่ายทอดสด ซึ่งการเรียนออนไลน์ครั้งแรกนะคะ ที่กศนตำบลหนองมะเขือ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ส่วนออนไลน์ครั้งที่ 2 ก็เป็นของกศนตำบลเพชรใหญ่นะคะ เราก็ได้ออนไลน์เกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม แล้วก็เมื่อล่าสุดนี้นะคะกศนตำบลโนนข่าได้ออนไลน์ให้กับผู้เข้ารับการอบรมนะคะเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เราโดยออนไลน์ทั้ง 12 ตำบลนะคะ เราจะจัดการเรียนการสอนเพื่ออะไรเพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็การ์ดไม่ตกนะคะ เราอย่าคิดว่าเอ๊ะมันเงียบแล้วนะคะ ไม่ได้ อาการของการคนที่จะติดเชื้อนะคะ สังเกตง่ายๆ อุณหภูมิสูงเกิน 36 องศาขึ้นไปนะคะ มีไข้ตัวร้อนไม่หยุด ไอนะคะ ไอแล้วก็เสียงแหบแห้ง เจ็บคอ ลิ้นไม่รู้รสนะคะ แล้วก็จะหนาวนะคะ ก็ถ้าภายใน 14 วันถ้าท่านอยู่บ้านกักตัวอยู่บ้านนะคะ ไม่ไปไหนไม่มีอะไรเลย ท่านก็จะได้รับการปล่อยตัวนะคะ อย่างคนที่ไปต่างประเทศก็จะมีศูนย์กักกันนะคะ กับคนที่เดินมาจากต่างจังหวัดแต่ละจังหวัดก็จะมีศูนย์นะคะ แต่ถ้าเกิดเราอยู่บ้านนะคะ เราก็ดูแลตัวเราได้นะคะ ใครจะมาก็เว้นระยะห่าง ช่วงนี้นะคะก็ยังไม่ปกติแต่ก็คลายล็อกเป็นบางอย่างนะคะ